อีนางอันนี้ เจ๊จุ้ยเจ๊จุ้ยเจ๊จุ้ย
ทำไมวาวากินแล้วต้องสั่นหัวด้วยล่ะลูก
เจ๊จุ้ยเจ๊จุ้ยเจ๊จุ้ย
อร่อยไหมคะ อร่อยและสั่นหัวเนาะโอ้ดูดิอร่อยและสั่นหัวดูดิ
กินข้าวของเหล่าม่าแล้วก็ใส่ไข่แดง
อร่อยและสั่นหัวดูดิ อุ้ยสั่นหัวอีกทีดิ อร่อยไหมคะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่สบายเหรอคะ กินแล้วเดี๋ยวอาม่าป้อนเสร็จเดี๋ยวค่อยกินยานะคะ อ่ะวาวา วาวาไม่สบายเนาะ ใช่ไหมคะ เอออุ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้อาอาพูดอะไรอ่ะ
กินยากินยา
กินยา กินยา
เนาะมาวากินยา
อ่ะอ่ะอาม่าโดบใหญ่เลย
อ่ะ
อ่ะวาวาอาม่าโดบใหญ่จะได้แข็งแรงไง จะได้หายไข้ไงลูก จะได้หายไข้ไงคะ เอามัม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 
ขี้มูกก็ไหล
มัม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 เร็วมัมมัมเร็ว
มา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 
มัมมัมเร็วมัมมัมเร็วมัมมัมเร็วมัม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 
นิดนึง
สั่นหัว อร่อยไหมคะสั่นหัวดิ สั่นหัวดิ ไม่สั่นแล้วทำไมไม่สั่นหัวล่ะเมื่อกี้อะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยเจ๊จุ้ยเจ๊จุ้ยเจ๊จุ้ย